สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ สวัสดี วันนี้หรือคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องเอกภพนะคะ Universe การก่อกำเนิดของเอกภพในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศกันนะคะ ซึ่งคำว่าเอกภพนั้นหมายถึงอะไรคำว่าเอกภพนั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะ เราลองไปดูกันเลย ว่ามันหมายความว่ายังไงนะคำว่าเอกภพหรือจักรวาลนะคะหมายถึงระบบรวมของกาแล็กซี่ ระบบรวมของกาแล็กซี่ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมาก เชื่อกันว่าเอกภพนี้ประกอบไปด้วยกาแล็กซี่จำนวนแสนล้านกาแล็กซี่ เอกภพมีรัศมีไม่น้อยกว่า 13,700 ล้านปีแสงนะคะ และมีอายุประมาณ 13,700 ล้านปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ภายในกาแล็กซี่ก็ประกอบไปด้วยระบบของดาวฤกษ์ กระจุกดาว เนบิวลา หลุมดำ อุกกาบาต ฝุ่นธุลีคอสมิก กลุ่มก๊าซ และที่ว่างรวมกันอยู่นะคะ ซึ่งเอกภพก่อกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร เอกภพนี้เกิดขึ้นมาด้วยวิธีไหน เขาจึงมีทฤษฎีการก่อกำเนิดของเอกภพเกิดขึ้นมานะคะ ทฤษฎีการกำเนิดของเอกภพที่ได้รับความน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับมากๆในหมู่นักดาราศาสตร์นะคะ คือทฤษฎีการระเบิดใหญ่หรือทฤษฎีบิ๊กแบงนั่นเองนะคะ ทฤษฎีการระเบิดหรือบิ๊กแบงเป็นทฤษฎีที่กล่าวถึงการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เมื่อประมาณ 15,000 ล้านปีก่อนนะคะ เป็นต้นกำเนิดของเอกภพ เป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่จากพลังงานบางอย่าง ที่มีพลังงานบางส่วนที่เป็นสสาร พลังงานสสารพลังงานบางอย่างหลังจากการระเบิดของเอกภพ เอกภพเกิดการขยายตัวออกทุกทิศทุกทางนะคะ พร้อมกับมีอุณหภูมิที่ค่อยๆเย็นตัวลงนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนับล้านล้านปี สสารนี้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นหลังจากที่ระเบิดแล้วมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง พอมันเย็นตัวลงมันก็จะก่อกำเนิดเป็นกาแล็กซี่เป็นเนบิวลาเป็นดาวฤกษ์เป็นระบบสุริยะและเป็นสิ่งมีชีวิต ขึ้นมานะคะก่อนเกิดบิ๊กแบง มีนักดาราศาสตร์คนหนึ่งนะคะบอกว่า คนคนนี้นะคะชื่อจอร์จเลอแมร์ เป็นผู้เสนอทฤษฎีบิ๊กแบง และถูกพัฒนาโดยจอร์จ กามอสนะคะปัจจุบันบิ๊กแบงเป็นที่ยอมรับมากๆในหมู่นักดาราศาสตร์ เพราะ สามารถอธิบายปรากฏการณ์หลายอย่างที่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้นะคะเชื่อกันว่าก่อนเกิดบิ๊กแบง เอกภพประกอบด้วยพลังงาน ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้อุณหภูมิที่สูง ยิ่งมากๆทำให้เกิดการระเบิดที่เรียกว่าบิ๊กแบงนับเป็นจุดที่พลังงานเริ่มเปลี่ยนเป็นสสารครั้งแรกนะคะ ขณะเกิดบิ๊กแบง มีเนื้อสารเกิดขึ้นในรูปแบบของอนุภาคมูลฐาน ซึ่งอนุภาคมูลฐานพวกนี้จะได้แก่ควาร์กอิเล็กตรอนนิวทริโนและโฟตอนนะคะควาร์กคืออะไร ควาร์กเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กที่สุดซึ่งเรียกว่าอะตอมซึ่งมีทั้งประจุบวกและประจุลบ อิเล็กตรอนเป็นอนุภาคมูลฐานชนิดหนึ่งนะคะซึ่งมีองค์ประกอบพื้นฐานเป็นของอะตอมที่มีประจุเป็นลบ นิวทริโนเป็นอนุภาคมูลฐานซึ่งเป็นกลาง ทางประจุไฟฟ้าหรือถ้าเรียกเป็นทางเคมีเขาเรียกว่านิวตรอนนะคะโฟตอนเป็นอนุภาคของแสงที่ไม่มีประจุไฟฟ้านั่นเองนะคะอันนี้เป็นอนุภาคมูลฐาน เวลาขณะเกิดบิ๊กแบงเมื่อเกิดอนุภาคก็จะมีปฏิอนุภาคเกิดขึ้นมานะคะเกิด ขึ้นพร้อมกันเสมออนุภาคปฏิอนุภาคจะมีประจุไฟฟ้าตรงกันข้ามกับอนุภาคยกเว้นนิวทริโนและแอนตินิวทริโนจะไม่มีประจุไฟฟ้านั่นเองนะคะเมื่อปฏิอนุภาคพบกับ อนุภาคชนิดเดียวกันจะหลอมตัวกันเนื้อสารจะเปลี่ยนเป็นพลังงานจนหมดสิ้นนะคะสสารที่เป็นสสารอยู่ภายในของเอกภพจะเปลี่ยนเป็นพลังงานจนหมดสิ้น ถ้าในเอกภพมีจำนวนอนุภาคเท่ากับอนุภาค พอดี เมื่อพบ กันจะกลายเป็นพลังงานทั้งหมดถ้าเป็นเช่นนี้นะคะก็จะ ไม่เกิดกาแล็กซี่ดาวฤกษ์ระบบสุริยะแต่ธรรมชาติจะมีอนุภาคมากกว่าอนุภาคเสมอปฏิอนุภาคเสมอนะคะ นั้นแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเคมีซึ่งอนุภาคมารวมกันแล้วเกิดเป็นพลังงานสสารมารวมกันสสาร อนุภาครวมกันเป็นสสารสสารรวมกันเยอะๆกลายเป็นพลังงาน นะคะเป็นต้นกำเนิดของสสารในเอกภพต่อไป นะคะ หลังเกิดบิ๊กแบง พอเกิดบิ๊กแบงหลังเกิดบิ๊กแบงเพียงแค่ 10 ยกกำลังลบ 6 วินาทีอุณหภูมิของเอกภพจะลดลงเป็น 10 ล้านล้านเคลวิน ทำให้ควาร์กเกิดการรวมตัวกันเป็นโปรตอน นิวเคลียสของไฮโดรเจนนะคะหรือ นิวตรอนนั่นเองหลังบิ๊กแบงหลังเกิดบิ๊กแบงเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ได้3นาทีอุณหภูมิของเอกภพจะลดลงเป็นล้านล้านเคลวินมีผลทำให้โปรตอนและนิวตรอนเกิดการรวมตัวกันเป็นนิวเคลียสของไฮโดรเจนในช่วงแรกๆนี้เอกภพจะขยายตัวเร็วมากนะคะพอมันเย็นตัวแล้วก็ขยายขยายขยายออกไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากนั้น เมื่อบิ๊กแบงหลังเกิดบิ๊กแบงได้ 300,000 ปีอุณหภูมิจะลดลงเหลือ 10,000 เคลวิน นิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียมดึงอิเล็กตรอนเข้ามาอยู่ในวงโคจร เกิดเป็นอะตอมไฮโดรเจนและฮีเลียมตามลำดับ จะทำให้เกิดเป็นกาแล็กซี่เกิดขึ้นมานะคะกาแล็กซี่ต่างๆเกิดหลังบิ๊กแบงอย่างน้อย 1,000 ล้านปี ภายในกาแล็กซี่ก็มีธาตุไฮโดรเจน และธาตุฮีเลียมซึ่งเป็นสารเบื้องต้นซึ่งก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์รุ่นแรกๆนะคะดาวฤกษ์ก็จะเกิดขึ้นมาหลังจากกาแล็กซี่เกิดขึ้นแล้วนะคะหลังจาก การกำเนิดเอกภพตามทฤษฎีบิ๊กแบงมีหลักฐานที่สำคัญอยู่2ข้อด้วยกันก็คือประการที่1การขยายตัวของเอกภพ เอ็ดวิน พี ฮับเบิลเป็นนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกานะคะ พบว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ไกลยิ่งเคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูงกว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้คืออัตราเร็วของการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่จะแปรผันตรงกับระยะห่าง กาแล็กซี่ที่อยู่ไกลยิ่งเคลื่อนที่ห่างออกไปเร็วกว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้นั่นคือเอกภพกำลังขยายตัว ทำให้นักดาราศาสตร์คำนวณอายุของเอกภพได้นั่นเอง นะคะอันนี้คือหน้าตาของเอ็ดวิน พี ฮับเบิล อันนี้คือนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะ ประการที่2ประการแรกผ่านไปประการที่2บอกว่า อุณหภูมิพื้นหลังของเอกภพคืออุณหภูมิของเอกภพในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันของเอกภพของเราพื้นหลังของเอกภพของเราจะเหลืออยู่ที่ 2.73 เคลวิน การค้นพบคลื่นรังสีความร้อนที่อุณหภูมิประมาณ 3 เคลวิน ขณะกำลังทำการทดสอบระบบเครื่องรับสัญญาณของกล้องโทรทัศน์วิทยุโดยบังเอิญของโรเบิร์ต วิลสัน และอาร์โน แพนเซียสนะคะ คลื่นรังสีความร้อนที่กระจายอยู่ทั่วไปของจักรวาลนี้สอดคล้องกับทฤษฎีการก่อกำเนิดของจักรวาลครั้งยิ่งใหญ่คือพลังงานของการระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันคือนิวทริโนนั่นเอง เมื่อนำมาคำนวณขนาดของพลังงานความร้อนที่อยู่ในปัจจุบันย้อนหลังไปสู่จุดกำเนิดที่มาจะลดลง จะลงตัวได้อย่างค่อนข้างพอดีคือประมาณ 3 เคลวินหรือลบ273 องศาเซลเซียส ตรงกับอุณหภูมิพื้นหลังของอวกาศ คืออุณหภูมิของเอกภพในปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้คือ โรเบิร์ต วิลสัน คนนี้คืออาร์โน เพนเซียสนะคะ อันนี้คือนักดาราศาสตร์นะ ฉะนั้นแล้วเอกภพของเรา สรุปคร่าวๆ เอกภพของเราเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าการระเบิดบิ๊กแบงหรือทฤษฎีการระเบิดครั้งใหญ่ ที่เป็นที่ยอมรับ ของนักดาราศาสตร์ นะคะ เอกภพของเรากว้างใหญ่ไพศาลไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด ฉะนั้นแล้วนักดาราศาสตร์จึงเอาตัวนี้มาพิสูจน์ได้ว่าเอกภพเกิดจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่คือทฤษฎีบิ๊กแบงนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการก่อกำเนิดของเอกภพ คลิปต่อไปเราจะไปเรียนเรื่อง ของ กาแล็กซี่ เมื่อมีเอกภพเสร็จแล้วก็จะมีกาแล็กซี่ต่อไปนะคะ วันนี้จบ พอแค่นี้ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ